สวัสดีครับท่านผู้ชมครับมาพบกับอาจารย์ขาว อีกครั้งหนึ่งวันนี้ก่อง Channel อยากให้ เล่าถึงอยุธยามรดกโลก ผมยืนอยู่ตรงนี้ครับหน้าวิหารพระมงคลบพิตรและก็ทางด้านทิศใต้ของวัดพระศรีสรรเพชญ์ จะเรียกว่าคนไทยทุกคนนึกถึงอยุธยาต้องนึกถึงเจดีย์สามองค์ นั้นเจดีย์สามองค์ก็เป็นสัญลักษณ์ของกรุงศรีอยุธยาไปสู่สายตาชาวโลกโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นำภาพนี้ออกสู่สายตาสื่อมวลชนที่ทุกคน มากราบพระมงคลบพิตรแล้วจะต้องเดินทางมาถ่ายรูปกับเจดีย์สามองค์ งั้นผมก็จะเล่าประวัติของวัดพระศรีสรรเพชญ์ให้ท่านผู้ชมได้ทราบนะครับ ในสมัยการก่อตั้งกรุงศรีอยุธยานั้นสมเด็จพระเจ้าอู่ทองหรือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งทรงย้าย เวียงเหล็กเวียงเล็กเนี่ยนะครับจากวัดพุทธไทยสวรรค์โดยเสี่ยงทายนะครับโยนดาบแล้วก็ไปตกที่ บึงหนองสโหนนะครับหรือบึงชีขันแล้วก็มีการจัดวางผังเมือง สร้าง พระราชฐานก็คือข้างหลังผมเนี่ยครับ เจดีย์สามองค์นะคือเป็นพระตำหนักนะครับเป็นพระตำหนักก็คือที่พักอาศัยของพระมหากษัตริย์ ในยุคตอนต้น ในสมัยของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถกษัตริย์รัชกาลที่แปด ท่านได้วางผังเมืองใหม่ก็คือให้ย้ายพระตำหนักเนี่ยนะครับ ตรงนี้อยู่ทางด้านทิศใต้ เจดีย์สามองค์นี้เป็นพระตำหนักให้ย้ายพระตำหนักขึ้นไปก็มีพระที่นั่งวิหารสมเด็จ พระที่นั่งสรรเพชญปราสาทพระที่นั่งสุริยาตอมรินทร์นะครับมีสามพระที่นั่งอยู่ด้านทิศเหนือติดกับแม่น้ำลพบุรีส่วนตรงที่เป็นวังเดิมเป็นพระตำหนักเดิมท่านโปรดให้ยกเป็นวัดพระศรีสรรเพชญ์ นะครับวัดพระศรีสรรเพชญ์นั้นมีเป็นความสำคัญยังไงก็เป็นวัดประจำพระบรมมหาราชวังที่บูรพมหากษัตริย์และพระบรมวงศานุวงศ์ออกทรง ออกทรงธรรมคือฟังเทศน์ฟังธรรมเรียนพระอักษร วัดนี้มีความสำคัญก็คือประการที่หนึ่ง มีการหล่อพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติเนี่ยนะครับ เป็นปางประจำวันจันทร์ นะครับก็ สูงสิบหกเมตรหรือแปดวาห่อหุ้มด้วยทองคำ สองร้อยแปดสิบหกชั่ง ถ้าคิดหล่อหล่อเป็นโลหะก่อนนะครับแล้วก็หุ้มด้วยทองคำ คำนวณแล้วเนี่ยเท่ากับทองคำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาท ในพระพุทธรูปทองคำนั้นนะครับพระพุทธรูปทองคำนั้น จะยืนอยู่ทางด้านซ้ายก็คือวิหารหลวงทางด้านทิศใต้ก็จะเป็นพระอุโบสถแต่ด้านหลังเจดีย์สามองค์เนี่ยนะครับ สมเด็จพระราชาธิบดีที่สองก็คือลูก ลูกของพระบรมไตรโลกนาถนั้นโปรด ให้สร้างเจดีย์สามองค์เจดีย์องค์ที่หนึ่งด้านทิศตะวันออกก็เป็นที่บรรจุพระบรมอัฐิของพระบรมไตรโลกนาถกษัตริย์ที่ครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในกรุงศรีอยุธยาคือครองราชย์สี่สิบสองปี และก็กษัตริย์รัชกาลที่ องค์ที่สองของประเทศไทยก็คือรัชกาลที่ห้า แห่งราชวงศ์จักรีนั้นทรงครองสิริราชอายุครบสี่สิบสองปีได้จัดพิธีบวงสรวงในพระบรมมหาราชวังและกษัตริย์ที่ครองสิริราชสมบัติยาวนานที่สุดในโลกก็คือรัชกาลที่เก้าแห่งราชวงศ์จักรีก็มีพิธีจัดพิธีบวงสรวงในพระบรมมหาราชวังกรุงศรีอยุธยาดังนั้นเรียนว่า วัดพระศรีสรรเพชญ์นั้นมีพระประธานในวิหารหลวงใช้หลังคาสามชั้นนะครับเดี๋ยวให้กล่อง CHANNEL ไปเอาโมเดลที่เด็กๆอย่างนี้ทำเป็นแอนิเมชันให้ท่านดูนะครับเป็นพระพุทธรูปยืนปางห้ามญาติสูงสิบหกเมตรหุ้มด้วยทองคำหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกิโลด้านหน้าแล้วก็เจดีย์สามองค์นั้นก็เป็นการลงรัดปิดทองเป็นเจดีย์ที่ใหญ่ก็บรรจุพระบรมอัฐิและจะเห็นด้านหลังของผมเนี่ยครับจะมีเจดีย์เขาเรียกเจดีย์ลายแล้วก็มีการสร้างวิหาร วิหารลายคือเจดีย์จะมีวิหารตอนนี้วิหารถูกทำลายแล้วเจดีย์ทั้งหมดในวัดนี้เป็นเป็นเจดีย์บรรจุพระบรมอัฐิของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์ที่สิ้นพระชน และหลังจากนั้นยุคปลายพระบรมไตรโลกนาถพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเนื่องจากพระบรมวงศานุวงศ์นั้นสิ้นพระชนเยอะ ที่บรรจุพระบรมอัฐิไม่พอนะสมัยสมเด็จพระนารายณ์โปรดให้สร้างศาลาทางด้านทิศใต้ของเจดีย์เป็นศาลาจตุรมุขคือสี่ทิศ ก็ในนั้นก็เป็นที่บรรจุ พระบรมอัฐิคือกระดูกของบุรพมหากษัตริย์นะครับ วัดนี้ถูกทำลายไปในของกรุงศรีอยุธยาแล้วก็ถูกเผาทำลายโดยข้าศึกศัตรูสำลอกทองคำเราสันนิษฐานว่าเจดีย์ทุกองค์นั้นลงรักปิดทอง พอไฟไหม้ปุ๊บนะครับแต่ก่อนอาคารเนี่ยเป็นไม้สร้างด้วยไม้ปิดทองทองคำก็จะหลอมละลายแล้ว ข้าศึกก็ หอบทองคำไปส่วนหนึ่งประดับโดยรอบวิหารนั้นก็จะเต็มไปด้วยพระพุทธรูปทองคำพระพุทธรูปเงินและพระพุทธรูปหินทรายพระพุทธรูปไม้ลงรักปิดทองก็มีการโยกย้ายสมบัติไปด้วยพร้อมกับกวาดต้อนพระบรมวงศานุวงศ์วัดพระศรีสรรเพชญ์ก็อยู่คู่กรุงศรีอยุธยามาส่วนหนึ่งก็ สันนิษฐานว่า ระหว่างเจดีย์นั้นเป็นมณฑปซึ่งเป็นประดิษฐานพระพุทธบาทต้นกำเนิดรอยพระพุทธบาทเนี่ยนะครับระหว่างเจดีย์นั้นจะมีมณฑปเดี๋ยวช่องมนาไปดึงช่องกล่อง CHANNEL ไปดึงภาพจากแอนิเมชันให้น้องๆท่านผู้ชมดูนะครับ วัดนี้ก็รุ่งเรืองเป็นที่ทำอะไรครับเป็นที่ประกอบศาสนกิจ และที่สำคัญครับพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาจะต้องจัดขึ้นที่วัดพระศรีสรรเพชญ์วัดพระศรีสรรเพชญ์เป็นต้นแบบของการสร้างวัดพระแก้วกรุงเทพมหานครรัชกาลที่หนึ่งนั้นทรงประสูติที่กรุงศรีอยุธยาเติบโตรับราชการในช่วงบั้นปลาย ของกรุงศรีอยุธยาหลังจากนั้นจึงเป็นเจ้าพระยาคหากษัตริย์ศึกไปครองเมืองราชบุรีหลังจากพระเจ้าตากกอบกู้กรุงศรีอยุธยาแล้วรัชกาลที่หนึ่งปราบดาภิเษก ขึ้นเป็นปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีก็โปรดให้จัดวางผังเมืองใหม่ก็คือย้ายจากกรุงธนบุรีศรีสมุทรย้ายข้ามฟากมายังพระบรมมหาราชวังปัจจุบันแห่งราชวงศ์จักรีในการเริ่มต้นก็คือทรงตั้งศาลหลักเมืองที่ติดกับกระทรวงกลาโหมนะครับแล้วก็สร้างวัดพระศรีสัน สร้างวัดพระศรีรัตนศาสดารามโดยนำผังไปจากวัดพระศรีสรรเพชญ และก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์ค้นคว้าทางโบราณคดีรัชกาลที่หนึ่งได้พบแกน แกนกลางของ แกนพระพุทธรูปนะครับของพระศรีสรรเพชญดายานที่ถ่อด้วยทองคำทรงอัญเชิญไปไว้ที่วัดพระเชตุพนแล้วก็เป็นการ สร้างหล่อ พระพุทธรูปศรีสรรเพชญดายานนั้นให้กลับคืนมาปัจจุบันถ้านึกถึงพระพุทธรูปของวิหารมงคลบพิตรเอ้ย โทษนะครับท่านผู้ชม ถ้านึกถึง พระศรีสรรเพชญดายานโดยวิหารหลวงของวัดพระศรีสรรเพชญท่านสามารถไปชมได้ที่วัดพระเชตุพนก็มีการจำลองพระพุทธรูปปางบรรจันทร์นะครับสูงสิบหกเมตร วัดพระศรีสรรเพชญก็รกร้างอยู่มาตลอดนะครับแล้วก็มีภาพบันทึกไว้ก็คือทูตานุทูต ของรัชกาลที่ห้าโดยกษัตริย์ เชื้อพระวงศ์จากเยอรมันรัสเซียและนานาประเทศก็มีโอกาส ได้บันทึกภาพนี้ออกสู่สายตาชาวโลกก็เลยถูกบันทึกไว้ว่ากรุงศรีอยุธยานั้นโดยได้รับการบันทึกเผยแพร่จากภาพถ่ายของ ทูตานุทูตที่เข้ามาเจริญสัมพันธไมตรีไม่ว่าประเทศโปรตุเกสฝรั่งเศสฮอลันดาอังกฤษญี่ปุ่นจีน ก็ถูกบันทึก ให้เห็นถึงความรุ่งเรืองว่าปราสาทราชวังนั้นสร้างด้วยทองคำ ดังนั้นวัดพระศรีสรรเพชญก็ยังมีคุณค่าความงดงามแล้วก็ได้รับการบูรณะปฏิสังขรณ์และขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของชาติตั้งแต่หลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาและรัฐบาลก็ให้ความสำคัญโดยเฉพาะกรมศิลปากรมีการบูรณะปฏิสังขรณ์ เจดีย์สามองค์นั้นก็มีการบูรณะครั้งยิ่งใหญ่ในสมัยปี สองพันห้าร้อย ควบคู่ไปกับวิหารพระมงคลบพิตรนั้นเรียนท่านผู้ชมครับวัดพระศรีสรรเพชญเป็นสัญลักษณ์ของกรุงศรีอยุธยาที่ทำให้องค์การยูเนสโก ยกย่องให้ อยุธยาและเมืองบริวารเป็นมรดกโลกในวันที่ สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สามสิบสี่ ที่กรุงคาเทจประเทศตูนิเซียวันนี้คนทั่วโลกรู้จัก อยุธยามรดกโลกเพราะสัญลักษณ์คือวัดพระศรีสรรเพชญเจดีย์สามองค์และก็รายการโทรทัศน์หรือนักประวัติศาสตร์ทุกคนโดยเฉพาะนักเรียนม สอง ม สี่ ต้องเดินทางมาทัศนศึกษาแล้วโดยเฉพาะชาวไทยทุกคนในครั้งหนึ่งในชีวิตต้องเดินทางมา กราบพระมงคลบพิตรและถ่ายรูปกับเจดีย์สามองค์ครับสำหรับวันนี้อยุธยามรดกโลกซีรีส์แรกของอาจารย์ขาวเราจะนำเรื่อง เกร็ดประวัติศาสตร์มาเล่าให้ท่านฟังฉบับย่อนะครับฉบับอาจารย์ขาวสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ